สวัสดีครับทุกคน วันนี้จ่าแจ็คพามาทำไก่ต้มน้ำปลานะครับ นี่ ใครดูจบนี้ทำขายได้เลยนะครับเนี่ย สูตรนี้ทำกินหลายครั้งแล้ว ถือว่าลงตัว อันนี้เป็นไก่เหนียวนะครับ ไก่เหนียวก็คือไก่ไข่ที่ปลดระวางแล้วนะครับ ไก่เหนียว สมุนไพรที่จะใส่ลงไปในน้ำต้มไก่ของเรานะ ก็จะมีตะไคร้2ต้นจำไว้เลยนะครับ ได้เลย เอาไปใช้ได้เลยครับ อันนี้อัตราส่วนเนี่ยใช้กับไก่1ตัวครับ นี่เป็นใบเตย5ใบ นี่เป็นขมิ้นสดโขลกนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ จะทำให้ไก่ของเราเนี่ยเหลือง ข่าประมาณ5แว่น ใบมะกรูด น้ำปลาอะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นน้ำปลาดีหน่อยครับ รสดี แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ ต้องอะไรยุ่งยากมะพร้าวลองใส่มะพร้าวลงไป อะไรที่ง่ายต่อเราเราก็มาใช้นะครับ มันราดเลยครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมันที่ใช้ในการลากใช้ในการล้างชิ้นส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เลยเหลือก็มาใส่เป็นเชื้อไฟได้หลังจากที่ไฟเราได้ที่นะครับ เราก็จะทำการตั้งหม้อครับเทน้ำลงไปนั้นใส่สมุนไพรเลยครับ นี่ตะไคร้2ต้น ใบเตยหอม5ใบครับ ใบมะกรูด ขยำหน่อย ข่า 5 แว่น อันนี้เป็น ขมิ้นสดนะครับ เอามาโขลกเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยสวย เพื่อที่ให้ตัว ไก่สวยครับ แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มน้ำนิดนึงครับน้ำไม่ท่วมตัวไก่ครับ ใส่น้ำให้ท่วมตัวไก่ครับ เพราะเราจะต้องเคี่ยว ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับแล้วแต่ ไก่ ปลดระวางเนี่ยมันก็จะ มีความเหนียว น้ำปลาครับครึ่งขวด ใส่ไปเลยครับไม่ต้องกลัวเค็ม ครึ่งขวดครับ รสดี ประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บประมาณ2ช้อนครับ ใส่ไปเลยครับ หลังจากนี้เราก็ทำการเคี่ยวนะครับจน ไก่เนี่ยมีความเปื่อยนะครับเดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะครับแล้วก็เคี่ยวไปอย่างนี้ ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงครับ หลังจากผ่านไป 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เปิดฝาเพื่อพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้มันสุกทั่วกันให้หมดครับ แล้วก็คอยเช็คน้ำด้วยครับ ถ้าน้ำน้อยเราก็เติมให้มันท่วมไก่นะครับ เพราะว่าเราต้องเคี่ยวนานนะครับ ถ้าเป็นไก่เหนียวต้องอย่างน้อยต้องเคี่ยว 2 ชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ ไก่ต้มน้ำปลาสูตรจ่าแจ็คครับ ดูครับ เหลืองสวยมาก ต้มขายก็ดี ต้มกินก็ได้นะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจ่าแจ็คพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ